ตั้งแต่มาแก้ตากับที่ Apex มีความสุขมากก็แต่งหน้าง่ายขึ้นมากๆค่ะ รู้สึกดีจริงๆค่ะ เต็มร้อยให้ร้อยเลยค่ะ เพราะว่าดีจริงๆค่ะ กับคุณหมอสมบูรณ์ทำชั้นตาได้เท่ากันด้วยค่ะ
ทำที่อื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่ประทับใจ ทำไม่สวยเลย ใช้ชีวิตลำบากมากค่ะ ต้องแต่งหน้าทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ไม่สามารถที่จะหน้าสดออกจากบ้านได้เลย ไม่มั่นใจมันก็ต้องแก้แล้วอะค่ะ
คุณบีได้รับการผ่าตัดตาเนี่ยสองครั้ง ลงแผลค่อนข้างสูงนะครับไปเอาไขมันออกไปเย็บ fix ในตำแหน่งที่สูงบริเวณด้านข้าง เพื่อให้ให้ตาเหมือนจะดูเฉี่ยว ปรากฏว่าเป็นเยอะเลย แผลเป็นเนี่ยทำให้คุณบีลืมตาไม่ขึ้นนะครับ มันจะดูปรือๆตอนแก้พยายามทำชั้นตาให้มันต่ำลงมาจากเดิมนะครับ กรีดต่ำลงมาจากตำแหน่งเดิม เอาหนังออกน้อยๆเลย แล้วก็เติมไขมันเข้าไปบริเวณนี้ตำแหน่งที่มันหายไป แล้วก็เข้าไปเย็บซ่อมกล้ามเนื้อตาครับทำให้คุณบีลืมตาได้ง่ายขึ้น ตาดำก็จะโตขึ้นกลมขึ้นประมาณนี้ครับ
ก็อยากจะบอกสาวๆนะคะว่าตามีคู่เดียวค่ะ อยากจะให้หาข้อมูลให้ละเอียดเลยค่ะ ว่าคุณหมอท่านไหนเก่งนะคะ แต่ว่าคือตอนนี้พี่ก็หาข้อมูลมาให้สาวๆแล้วนะคะ ว่าคุณหมอที่ Apex ที่นี่นะคะ เก่งจริงๆค่ะ ดูตาบีเป็นตัวอย่างได้เลยค่ะ